เออ
โอ้ยมาเล่นทำไมวะเนี่ยแบบนี้นะ ขอเริ่มแบบ
เฮ้ยเล่นนานอ่ะเดี๋ยวทำไม่
โอ้ยตายตาย ไม่รู้จะเล่นทำไม อะไรวะแสงไฟนั่น ติดไฟไม่ได้ ติดไฟไว้
อ๋อป๊อปดูประตูดิป๊อป
ปวดทำไมวะโอ้ตาย ตายตาย
เฮ้ยป๊อปอย่าคิดก็ไม่อยากเป็นคนอย่างนี้
โอ้ โอ้ไม่ ไม่เอา
ประตูล็อก ประตูล็อกอะ
ประตูล็อกก็ใช้รีมูเวอร์ดิวะ
โอ้ ป๊อปเข้ามาดิป๊อปจะกลัวอะไรมีสองคนแน่
อ้ามีรอยอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ โอ้ ป๊อปอย่าอยู่เชียงกันดิปะเราต้องไปด้วยกันเว้ยเอารอย
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะ
เลือดมาได้ไง
เอ้ยจะเข้าดีเลย
ป๊อปเข้ามาแล้ว
โอ้ตายตาย
มันจะมีเอ้ย จำมันไปเรียนมันเสียดายว่ะ
เขาเชื่อว่าเข้าไปแล้วประตูจะปิดเอง แล้วตัวเขาใช้ตัวอะไรอยู่วะ ทำไมเขาต้องใช้ตัวเนี้ยไม่เอา
ลง ไอ้แก
เขาไม่อยากใช้ตัวเนี้ย
เปิดประตูดิประตูปิดไม่ได้เหรอ
จะไปยุ่งประตูทำไมเนี่ย นะประตูไม่ต้องมีหรอก
ก็ เมื่อกี้เปิดประตูเงี้ยโอเคป่ะ ป๊อปเข้าไปป๊อป
ต้องเตรียมรีมูเวอร์ไว้เลยอะ โอ้โหน่ากลัวมาก ทำไมเขาต้องมาเล่นด้วย
เข้ามาดิป๊อปเข้ามาดิป๊อป
แล้วดูมันมีรอยอะไร
อัดคลิปไว้ดิ โอ้โหโอ้
ถ้าเขาเจอแล้วเขากด Ultimate
คงจะไม่มีอะไรนะ เฮ้ ย
F4 เลยนะเว้ย
อะไรวะ
อ๋อเอ้ยเกิดอะไรขึ้น
ตกไปข้างล่าง
ตกแล้วก็ มา
ว้ายทำไม ช่วยด้วยช่วยด้วย
ตัวเหรอ อ๋อ รีมูเวอร์ช่วยได้
ลงป๊อป เราลงมาด้วยกันนะป๊อป
โอ้ตายตาย
ป๊อปพร้อมนะป๊อปหนึ่ง
โนคลิปรอ
สอง ลงดิ
ข้างล่างเป็นน้ำอ่ะแล้วก็มี
ป๊อป
ซอมบี้ด้วยโอ้
โอ้โหป๊อปป๊อปเราเล่นผิดแบบป๊อปน่ากลัวกว่าไอเฮลรีสอร์ทเลย
เออว่ะ เอารีมูเวอร์
ไปต่อเหอะ
รีมูฟ
เราต้องกล้าหาญเลยป๊อปเราต้องกล้าหาญเฮ้ยเก้าอี้อะไรวะไม่กล้าไปวะ
มัน ปิงเยอะมากเลยปิงเขา500กว่าเลย600ละ
เก้าอี้อะไรวะ
แหลกแหลก แหลกมาก
เก้าอี้อะไรวะ
แหลกแหลก เก้าอี้เอามาไว้รีมูฟบอกไว้ ทำไมมันปิงเยอะเลยอ่ะ สักครู่นะครับ
ปิงใคร
ต่อโอเคปิงเริ่มลดแล้ว
ต้องเล่นให้เสร็จก่อน3 โมงนะเว้ย
โอเค
ป๊อปเริ่มไปด้วยกันนะป๊อปมายืนอยู่ข้าง
ปิงเขาคงที่ประมาณ516อ่ะ แล้วไปต้องมา
ไป
โอ้ตาย
โอ้โหมีเลือดด้วยโอ้โห
ตัวอะไรวะเนี่ยดีม็อบ <laughs> อะไรวะรีมูฟ ให้หมดจังหวะนี้
ก็ไม่ได้โอเค แบบเราต้องเดินตรงไปป๊อปอ่ะพร้อมนะอันหนึ่งสองสาม
ขออภัยที่ปิดเสียงเกมนี้ไว้
โอ้โห
เฮ้ยตัวอะไรวะมันวาร์ปได้ด้วย
เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย
ต้องขออภัยที่ปิดเสียงเกมนี้นะ คือเราทน
บอกไปมันก็มีอะไรมากหรอก
อ๋อ เราทนรับความกลัวนี้ไม่ได้
โอ้โห เฮ้ยป๊อปบอกให้บอมโหลดแกนี้มาเลย
จะซ้ายหรือขวาดีวะ
ขวาลายซ้ายดีเว้ย โอ้โหขวา
ขวามันน่ากลัวอยู่ไหม
วะ เนื้อขอเช็คก่อน
เขาว่ามันมาข้างหลังอะ ไอ้บ้า <laughs> เช็คอย่างนี้เลยอ่ะ นี่เช็คเฮ้ย
ค่าสอง
เฮ้ยฆ่าเลยได้เหรอ
มันก็ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วล่ะนะ
เขาจุดไฟไปแล้วอะ โอ้ข้างล่างเป็นหนามอะ
อยู่ไม่ใส่มันก็ไม่น่า
ข้างล่างเป็นหนาม
ไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัวเลยไปดีกว่า
ก็เราเล่นแบบนี้จะน่ากลัวตรงไหน เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ประตูเปิดแล้วป๊อป
โอ้ดูข้างบนดิ
ป๊อปประตูเปิดแล้ว
เปิดได้เหรอ ดูข้างบนดิ ยอด
อ๋อถ้าเราเดินไปเราจะโดนกินเว้ย
แต่เราดิมูออกแล้ว ไอตัวอะไร เออ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เยี่ยมริมูออกไปเลยครับรออะไร
ตกใจหมดเลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว วู้
เฮ้ยเพราะดูที่เราเล่นกับจำยังเกมแบบอะดูที่เราเล่นกับจำยังแบบอะ
เฮ้ยทางออกวะเนี่ยอยากออกจะขาด อืม อืม มันลุกขึ้นมา ปิงเยอะมาก
ไม่กล้าไป
ทำไมเขาได้พิสตอนแนวโลวะ
500
แล้วแกเห็นตัวอะไรวับวับ
ไม่เห็นนะ
ข้างในมีไฟอะไรปล่อยวะ
อยากรู้อยากรู้เหรอ
ไม่อยากครับไม่อยากปิดแล้วเป็ด
ฮะ
เออไปยุ่งเลย ฮะ เขาว่าหลังเข้า มันต้องมีข้างหลัง
ป๊อปป่ะ
บนหรือล่าง
มาข้างหน้าเว้ย
บนนี่ บนเถอะนะ อุ๊ยอะไร
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
เสียงอะไร
เสียงใครเขาไม่ได้ยินเสียงเขาปิดเสียงเกมไปแล้ว
โอ้ป๊อปว่าอะไรวะ
น้ำไปเลย
ไปนำแล้วกลัว
ข้างบนมีจบ
ส่งไปฉายไปดีกว่านะ
ว้ามันคลานมาแล้วว้า
ไม่มีอะไรแล้วไอ้เพื่อนโอ้โห
ว่าข้างบนอะ อ๋อเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ข้างล่าง สุดยอด เราจะไปนี่ไหมเนี่ยโอ้แล้วเขาจะเปิดทำไม
รีมูฟอันนี้ดิ
มีทางขึ้นอีกอ่ะ
โอ้โหมีศพ
ขึ้นไหมขึ้นทางนี้ไหม
เดี๋ยวเป็นหนึ่งแล้วเดี๋ยวขอหาตัวรีมูฟก่อน
ไม่เห็นอ้าวเขาโดนดึงเข้าไปแล้วเขาโดนดึงเข้าไปแล้ว
รีมูฟอยู่ตรงไหนรีมูฟ เฮ้ย ป๊อป
อยู่ไหนอ่ะ
ป๊อป
เฮ้ยอยู่ไหน อ้าวแล้วลงไปทำอะไรข้างล่าง
ตกไปข้างล่างเมื่อกี้โอ้โห
โอ้โหวันในพัง
ปวดฉี่เลย
โอ๊ย วาร์ปอีกแล้ว ใจ
โอเค ไปกิน
จังหวะนี้นะ ปิงกระชู กระชูจริง ปิ้ว ปิ้ว
มันน่ากลัวจริงๆว่ะ
ต่อ ไม่ค่อยเจอ
แล้วป๊อป
อีกแล้วไอ้ลอยๆอีกแล้ว
ป๊อปแล้วถ้าเราขี้โกงเราจบเร็วขึ้นเว้ย
อะไรวะ วิในห้องนี้มีอะไรด้วยอ่ะมีคนนั่งแล้วก็วาร์ปหายไปแล้วอ่ะมีคนวาร์ปหายไปแล้วเว้ย
โอ้ใช่ไหม ป๊อปเข้าไปดิ
เข้าไปก็บ้าแล้วอ่ะ ปิงเยอะมากอ่ะ
ป๊อปเราเข้าเอาดิ
เอ้ยใจเย็น
ก้มหน้าแล้วเว้ย
ไปก่อนเลย
มันจะมีอะไร ไม่มีเลยหรอกนะ ป่ะ นี่ก็เดินเข้ากรงว่ะ ป๊อปนำ
ทำไมเขาต้องนำอ่ะ
ส่งระเบิด
เฮ้ยอะไรวะระเบิดโอ้
ไม่มีอะไรเคลียร์
เคลียร์เปิดหมด
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
โรงอาหารนี่ว่า อันนี้จะเป็นคุกเก่าอะ ใช่ปะ
ไม่มีอะไร ป๊อปหาแบบที่มันน่ากลัวนี้ดีไหม ไปเชื่อม
อ๋อเนี่ย
อ๋อป๊อปตรงนี้ป๊อปตรงนี้ป๊อปตรงนี้ โอ้ยเสียงแบบว่าขนลุกมากเลย อยากเข้าเลยอะป๊อปเข้าไปดี
ห้องเก็บปืน ประตูก็ปิดไม่ได้ด้วย ออกไหมมันไม่มีทางไปต่อแล้วอะ มันมีหลายทาง
เราขี้โกงจนเราไม่รู้ทาง เราขี้โกงจนไม่รู้ทางอะ
มันมีหลายทางมากเลยอะ เฮ้ย เราหายไปไหนแล้วอะ
อ๋อแบบนี้มันลึกกว่าที่เราคิดเว้ย
เออว่ะแมปมันใหญ่กว่าที่เราคิด
โนคลิปยัง
เราคิดว่ามาดูแมปนะ
ป๊อปเราเจอ ป๊อปเราเจอทางป๊อปเราเจอทางแล้วเว้ยป๊อป
โอเคนะอ้าว วาร์ปอะ
ป๊อปป๊อปไปที่เดิมเร็ว
วาร์ปมา ไอ้เมื่อกี้นี่แบบ
ป๊อปไปไหน
วาร์ปไปในคุกเลยทุกอย่างเลย เนี่ยเขาวาร์ปเข้ามาในห้องอะไรไม่รู้อะ
อยู่ไหน พื้นสีอะไร
ที่เป็นห้องที่มันมีของข้างในอะ ที่มีแบบ เป็นจุดๆข้างในอะ
หาไม่เจอว่ะ
โอเค วันนี้คงต้องจบไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จบแล้วนะ หากคุณผู้ชมชอบก็กด ปุ่มแดงๆโง่ๆข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมไปกดกันเยอะนะครับ